ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือทะทรงเพื่อปลอบปลุกไทยสุขสารเพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการคือต้นทานเร่งรัดพัฒนา เมื่อ 12 สิงหาเวียนมาถึง น้อมคำนึงร่มบุญอุ่นเกษาไทยเป็นไทยเพราะเหตุพระเมตตาปรารถนาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าผู้บริหารและพนักงานบริษัทลิเนียเคเบิลทีวีจำกัด สำนักงานพัฒนาชุมชนจัดกิจกรรมปลูกเพื่อแม่ในโครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เทิดไท้องค์ราชินีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จังหวัดเชียงใหม่จัดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2559 เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติผู้นำที่ทำหน้าที่เพื่อชุมชน สวนสัตว์เชียงใหม่ได้สมาชิกใหม่ลูกวัวแดงต้อนรับวันแม่นับเป็นความสำเร็จในการขยายพันธุ์วัวแดงสัตว์ป่าสงวนในพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จังหวัดเชียงใหม่ประชุมระหว่างประเทศและศึกษาดูงานโครงการเชื่อมความสัมพันธ์ไทยพม่าเพื่อส่งเสริมการค้าชายแดน สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะติดตามข่าวสารรอบวันเช่นเคยค่ะ เราเริ่มต้นการจัดกิจกรรมนะคะเนื่องในวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาคม 2559 ค่ะวันนี้หลายหน่วยงานรวมถึงหลายสถานศึกษานะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นเพื่อที่จะให้ประชาชนรวมถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาค่ะได้เข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันกับที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็ได้ร่วมกับ ในเรื่องของบทบาทกองทุนบทบาทสตรีในจังหวัดเชียงใหม่ทุกอำเภอนะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่ะจัดงานเนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะกับกิจกรรมปลูกเพื่อแม่ค่ะ นายประวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดกิจกรรมปลูกเพื่อแม่ในโครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เทิดไท้องค์ราชินีที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ในปี 2559 นี้ถือเป็นปีมหามงคลของปวงชนชาวไทยเป็นปีแห่งการครองราชย์ 70 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระราชทานแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประชาชนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ที่สำคัญเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 84 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสตรีไทยผู้เป็นแบบอย่างของประสงค์นิกรไทยและนอกจากนั้นค่ะยังเป็นปีแห่งการเฉลิมฉลอง 6 รอบนักษัตริย์ 720 ปีเมืองเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีและคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอทุกอำเภอนะคะพร้อมด้วยภาคีการพัฒนาทุกภาคส่วนได้ร่วมกันจัดกิจกรรมปลูกเพื่อแม่โครงการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้เทิดไท้องค์ราชินีเพื่อแสดงพลังสตรีในการส่งเสริมปลูกผักสวนครัวขยายผลผลิตเศรษฐกิจนะคะพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคมภายในงานค่ะมีกิจกรรมการประกวดปลูกผักสวนครัวนะคะโดยใช้ภาชนะหรือวัสดุต่างๆไม่ว่าจะเป็นล้อรถยนต์ขวดน้ำไม้ไผ่การแสดงผลงานของสตรี 25 อำเภอ พิธีมอบกล้าไม้ การแสดงทางวัฒนธรรม การเสวนาทางวิชาการโดยสถาบันการศึกษา การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน นิทรรศการพืชผักสวนครัว กรณี การส่งเสริมกิจกรรมสตรี โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบค่ะสำหรับการประกวดนะคะหลังจากที่มีการจัดกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะการประกวดออกร้านนะคะนิทรรศการของดี 25 อำเภอ รางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอพร้าว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 อำเภอสันทราย รองชนะเลิศอันดับ 2 อำเภอแม่แตง และรางวัลชมเชย 1-3 นะคะได้แก่อำเภอสันกำแพง จอมทองและแม่ริมตามลำดับค่ะ ส่วนรางวัลการประกวดการปลูกผักสวนครัวโดยใช้ภาชนะจากวัสดุต่างๆรางวัลชนะเลิศได้แก่คณะสตรีอำเภอดอยหล่อรองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะคณะสตรีอำเภอสันทรายและรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่อำเภอแม่แตงค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับรางวัลทุกรางวัลที่ได้มีการมอบในงานนี้ด้วยนะคะสำหรับในส่วนของสตรีในทุกๆอำเภอทั้ง 25 อำเภอของจังหวัดเชียงใหม่กันด้วยนะคะก่อนถึงวันแม่ค่ะก็มีอีกหนึ่งวันสำคัญนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะวันที่ 10 สิงหาคมนะคะซึ่งก็เป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนั่นเองค่ะเมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้จัดงานขึ้นนะคะเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2559 ค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มอบรางวัลให้กับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นเพื่อที่จะเป็นการยกย่องแล้วก็เชิดชูในการปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ เมื่อวานที่ผ่านมาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายสรัญยูมีทองคำนายอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำปี 2559 ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอเมืองเชียงใหม่นำโดยนายบุญทันทาหารนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเมืองเชียงใหม่ ตามที่กระทรวงมหาดไทยนะคะได้กำหนดให้วันที่ 10 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ที่ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทดลองจัดระเบียบการปกครองระดับตำบลหมู่บ้านขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะเพื่อให้เห็นความสำคัญของกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญนะคะในการปฏิบัติภารกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนค่ะภายในงานได้มีพิธีสงฆ์นะคะเจริญพระพุทธมนต์ถวายปิ่นโตและจตุปัจจัยแด่พระสงฆ์และอ่านสารจากนายกรัฐมนตรีโดยได้กล่าวยกย่องถึงคุณงามความดีเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละอดทนมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและนอกจากนี้นะคะก็ยังได้อ่านสารจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์รวมไปถึงการส่งเสริมสนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพร้อมกับได้มีพิธีมอบรางวัลกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่มีผลงานดีเด่นประจำปี 2559 ค่ะชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 นะคะและมอบใบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและสารวัตรกำนันขออภัยค่ะซึ่งได้ดำรงตำแหน่งในวาระติดต่อกันจนครบ 10 ปีค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะสำหรับผู้ที่มีบทบาทสำคัญยิ่งค่ะในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขช่วยเหลือพี่น้องประชาชนซึ่งก็เป็นผู้นำในระดับชุมชนนั่นเองนะคะสำหรับกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะเราไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งข่าวดีของทางสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีต้อนรับวันแม่นะคะซึ่งสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้ประสบความสำเร็จในการขยายพันธุ์วัวแดงค่ะซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ป่าสงวนนะคะในขณะนี้ก็ได้มีสมาชิกใหม่ค่ะเป็นลูกวัวแดงเพศผู้ออกมา1ตัวเมื่อวานที่ผ่านมานี่เองค่ะ สวนสัตว์เชียงใหม่ประสบความสำเร็จนะคะในการขยายพันธุ์สัตว์ป่าหายากใกล้สูญพันธุ์ลูกวัวแดงจำนวน1ตัวค่ะเมื่อวานที่ผ่านมานะคะที่ส่วนจัดแสดงวัวแดงสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ได้มีการต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะเป็นลูกวัวแดงเพศผู้1ตัวซึ่งเกิดขึ้นนะคะขออภัยค่ะซึ่งเกิดเมื่อช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 10 สิงหาคมก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาบริเวณส่วนจัดแสดงวัวแดงนะคะเบื้องต้นได้รับการยืนยันจากสัตวแพทย์แล้วก็พี่เลี้ยงว่าลูกวัวแดงเพศผู้ตัวนี้มีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะซึ่งลูกวัวแดงตัวนี้นับเป็นสมาชิกตัวที่ 8 ของสวนสัตว์เชียงใหม่แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของสวนสัตว์เชียงใหม่ในการขยายพันธุ์วัวแดงได้สำเร็จด้วยค่ะ วัวแดงนะคะเป็นสัตว์ที่มีรายชื่อในพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 เป็นวัวป่าชนิดหนึ่งรูปร่างคล้ายวัวบ้านทั่วไป แต่มีลักษณะสำคัญที่ต่างไปจากวัวบ้านและกระทิง ก็คือมีวงก้นขาวทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียค่ะ มีเส้นขาวรอบจมูกขาทั้งสี่ข้าง มีสีขาวตั้งแต่หัวเข่าจนถึงกีบเท้า ระหว่างโคนขานะคะของตัวผู้ไม่มีขน แต่เป็นหนังตกกระแข็งเรียกว่ากระบังหน้า ความยาวลำตัวถึงหัวค่ะประมาณ 190 ถึง 255 ขออภัยค่ะเซนติเมตรนะคะ หางยาวประมาณ 65-70 เซนติเมตร และสูงประมาณ 155 ถึง 165 เซนติเมตร โดยจะมีน้ำหนักตัวนะคะ แต่ละตัวราวๆ 600 ถึง 800 กิโลกรัมค่ะ พบได้ในพม่าไทย อินโด จีน ชวา และก็บอร์เนียวเป็นต้นค่ะ โดยวัวแดงนะคะเริ่มผสมพันธุ์ได้เมื่ออายุประมาณ 2 ปี ระยะเวลาในการตั้งท้องนาน 8-10 เดือน แล้วก็ออกลูกครั้งละ 1 ตัวนะคะ ซึ่งวัวแดงจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ 30 ปีค่ะ พร้อมกันนี้ทางนายนิพนธ์วิชัยรัตน์นะคะผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะว่าก็ถือว่าเป็นความสำเร็จค่ะของสวนสัตว์เชียงใหม่ที่ได้มีการขยายพันธุ์วัวแดงได้สำเร็จ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีรายชื่อในพระราชบัญญัติสงวนและก็คุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะก็เตรียมพร้อมที่จะจัดกิจกรรมประกวดตั้งชื่อ แล้วก็มีของรางวัลมอบให้ด้วยนะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.chiangmaizoo.com หรือโทรศัพท์หมายเลข 053 358 116 หรือว่าจะติดต่อเข้าไปที่งานประชาสัมพันธ์สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ตลอดค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะกับทางสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะกับการขยายพันธุ์นะคะวัวแดงได้สำเร็จค่ะก็ได้สมาชิกใหม่ต้อนรับวันแม่ปีนี้นะคะเป็นลูกวัวแดงเพศผู้นั่นเองค่ะก็คุณผู้ชมเองนะคะในช่วงวันแม่ค่ะพรุ่งนี้ 12 สิงหาคม สามารถพาแม่ไปชมความน่ารักของลูกวัวแดงได้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่และเร็วๆนี้นะคะทางสวนสัตว์เองก็จะได้จัดกิจกรรมประกวดตั้งชื่อให้กับลูกวัวแดงตัวนี้ด้วยค่ะก็อย่าลืมนะคะท่านไหนที่สนใจอย่าลืมติดตามรายละเอียดการประกวดตั้งชื่อในครั้งนี้ด้วยนะคะเราไปปิดท้ายนะคะในช่วงนี้กับการค้าชายแดนกันบ้างค่ะจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ได้จัดการประชุมระหว่างประเทศระหว่างไทยแล้วก็เมียนมาขึ้นนะคะที่จุดผ่อนปลนกิ่วผาวอกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายพุทธิพงศ์สิริมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่และก็กงสุลใหญ่สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะร่วมกันเป็นประธานเปิดการประชุม Thailand Myanmar Relationship on the Thai Myanmar นะคะซึ่งก็จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 สิงหาคม 2559 ที่ริมดอยรีสอร์ทอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้หน่วยงานราชการและนักธุรกิจของทั้งสองประเทศนะคะทั้งไทยแล้วก็พม่านะคะได้พบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันพร้อมกับแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะทางด้านการค้าการลงทุนวัฒนธรรมและความร่วมมือระหว่างประเทศซึ่งไทยกับเมียนมามีพรมแดนติดกันในจังหวัดเชียงใหม่ทั้งหมด 5 อำเภอด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอชัยปราการอำเภอฝางแล้วก็อำเภอแม่อายมีจุดผ่อนปรนทางการค้า 3 จุดนะคะก็คือด่านหลักแต่งอำเภอเวียงแหงด่านกิ่วผาวอกอำเภอเชียงดาวและด่านสันต้นดูอำเภอแม่อายซึ่งด่านกิ่วผาวอกมีศักยภาพสูงเพียงพอที่จะยกระดับไปสู่การค้าชายแดนถาวรการพบปะนะคะจึงนำไปสู่การสร้างศักยภาพความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนและส่งเสริมกิจกรรมได้อย่างเป็นทางการค่ะพร้อมกันนี้นะคะก็ได้มีการจัดงานมหกรรมตลาดนัดการค้าชายแดนไทยเมียนมา 84 พรรษาเทิดไท้องค์ราชินีที่บริเวณด้านหน้าจุดผ่อนปรนกิ่วผาวอกอำเภอเชียงดาวในวันที่ 11 สิงหาคมก็คือวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็เป็นเรื่องของการค้าชายแดนนะคะในอนาคตค่ะก็จะมีการผลักดันนะคะให้ด่านการค้าชายแดนทุกๆด่านค่ะที่มีเขตติดกับชายแดนเพื่อนบ้านของเรานะคะให้เป็นด่านการค้าถาวรค่ะโดยเฉพาะที่บริเวณจุดผ่อนปรนกิ่วผาวอกอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ถือว่ามีศักยภาพสูงค่ะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงจะได้ดูบรรยากาศกันไปแล้วนะคะซึ่งเราก็มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะก็จะมีการจัดกิจกรรมนะคะเป็นมหกรรมสินค้าประเทศไทยแล้วก็เมียนมาด้วยนะคะในวันนี้วันที่ 11 สิงหาคมค่ะติดตามข่าวสารรอบวันกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะในวันที่ 13 สิงหาคมนะคะพรุ่งนี้วันที่ 12 สิงหาคมค่ะก็เป็นวันหยุดนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมพาคุณแม่นะคะไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมนะคะแสดงความรักต่อแม่นะคะที่สำคัญค่ะแสดงความจงรักภักดีต่อแม่ของแผ่นดินเราด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นได้ใหม่นะคะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 และทางช่องไฮนอตนิวเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลูกพี่ตื่น ผมอยากหยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษา
ไอ้หยุดเหล้าก็ไปบวชซะเลยเซ่
ตับสามารถฟื้นฟูได้ภายใน 3 เดือน หยุดเหล้าช่วงเข้าพรรษากันเถอะครับ
ขอเชิญท่านมาร่วมประมูลเลขทะเบียนสวยไปเป็นสิริมงคลแก่รถของท่าน เราขอเชิญท่านมาประมูล
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเรียนเชิญประมูลป้ายเลขสวย อักษรขอมอจำนวน 301 หมายเลข เพื่อร่วมฉลองสมโภช 60 รอบนักษัตร 720 ปีเมืองเชียงใหม่ ในปี 2559 นี้ ด้วยการเป็นเจ้าของป้ายทะเบียนรถเลขสวย เลขมงคลของจังหวัดเชียงใหม่ อักษรขอมอขุมทรัพย์มากมาย มั่งมีสีสุข ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 3-4 กันยายน 2559 ณ โรงแรม The Empress เชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สอบถามโทร 053 278 265 061 267 9996 081 721 7999 และสายด่วน 1584
มาเชิญมา เราเชิญท่านมาประมูลทะเบียนเลขสวย เลขตองเลขเรียงเลขคู่ เชิญท่านมาดูชอบใจเลขไหน รักดีทะเบียนดีมีไว้ ทั้งได้บุญทั้งได้กุศลยิ่งใหญ่ ประมูลกันไปให้เป็นสิริมงคล วันนี้จะบอกข่าวดีทุกท่าน มาสร้างกุศลกันด้วยการประมูลทะเบียน ญาติสนิทมิตรสหายและเพื่อนเพื่อนเชิญมาแวะเวียนมาจองทะเบียนประมูลโปรด